ซึ่งต้องบอกว่าการเคลื่อนไหวทั้งกปปสและนปชที่กำลังจะมีขึ้นนะคะ ต้องรอสัญญาณจากศาลรัฐธรรมนูญ เพราะหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้รับคำร้องเรื่องของการพิจารณาสถานภาพของนายกรัฐมนตรีเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีไปแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เหลือช่วงของเวลา สิบห้า วันที่นายกรัฐมนตรีสามารถยื่นเอกสาร แล้วก็แก้คำร้องได้ก็สามารถที่จะชี้แจงได้
ค่ะ
สิบห้า วัน มีการคาดการณ์ว่าช่วงของการพิจารณาคดีน่าจะอยู่ช่วงของปลายเดือนเมษายนนี้ แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไป ซึ่งทางกลุ่มนปชเองนะคะ ประกาศว่าจะกลับมาชุมนุมใหญ่อีกครั้งในวันที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคดีนี้นั่นเองค่ะ โดยกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปชนะคะได้ยุติการชุมนุมและทยอยแยกย้ายกลับภูมิลำเนากันเมื่อวานนี้ค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ซึ่งนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชก็ระบุว่าหากศาลรัฐธรรมนูญและปปชวินิจฉัยชี้มูลความผิดนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี กลุ่มนปชจะกลับมาชุมนุมอีกครั้ง ซึ่งในวันที่ แปด เมษายนนี้แกนนำจะหารือและเพื่อกำหนดท่าทีกันอีกครั้งหนึ่ง ทางด้านของพลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปีชารองผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อยหรือสอรสก็เปิดเผยนะคะว่าตำรวจจะนำแนวทางการดูแลผู้ชุมนุมทั้งสองกลุ่มเมื่อวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะไปปรับใช้กับการชุมนุมในวันที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสถานภาพความเป็นนายกรัฐมนตรีของนางสาวยิ่งลักษณ์แต่ก็ยอมรับนะคะว่าหนักใจในกรณีที่กลุ่มกปปสไม่ให้ความร่วมมือเรื่องของการตรวจค้นอาวุธจึงเตรียมเสนอเรื่องค่ะให้ทหารเข้ามาช่วยเหลือเนื่องจากกปปสให้ความไว้วางใจทหารมากกว่าตำรวจ ทางด้านของนายนพดลปัทมกรรมการกิจการพรรคเพื่อไทยเองก็ระบุนะคะว่าหากองค์กรต่างๆมีมาตรฐานทางกฎหมายก็ไม่มีอะไรที่น่าวิตกกังวลเพราะการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการเป็นอำนาจของรัฐบาลที่จะแต่งตั้งตามความเหมาะสมซึ่งหวังว่าศาลรัฐธรรมนูญจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดและดำรงความยุติธรรมให้กับคนไทย ขณะที่นายชวนะไตรมาสเลขาธิการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญก็ยืนยันนะคะว่าตุลาการแต่ละคนนั้นไม่ได้รู้สึกหนักใจกับการพิจารณาคดีเพราะเป็นการทำตามหน้าที่ส่วนการรักษาความปลอดภัยตอนนี้ยังเป็นไปตามปกติค่ะโดยสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญจะเปิดทำการและไม่จำเป็นต้องหาสถานที่ทำงานสำรองส่วนขั้นตอนการพิจารณานะคะขณะนี้อย่างที่บอกไปค่ะอยู่ในช่วงของการรอให้นายกรัฐมนตรีส่งคำชี้แจงภายใน สิบห้า วันนับแต่วันที่รับคำร้องเมื่อวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมาเมื่อครบกำหนดผู้ถูกร้องจะขอขยายเวลาหรือศาลจะวินิจฉัยคำร้องได้ทันทีหรือไม่นั้นก็ขึ้นกับดุลพินิจของตุลาการแต่ละคน